eFootball 2025 ด้วยนะครับผม Nut Noodles ครับและคลิปนี้ก็ออกช้าเช่นเคยครับขออภัยจริงๆครับและคลิปนี้เนี่ยก็จะพบกับ Philipp Lahm นะครับน่าจะเป็นแบ็กสาย Attack No 1นะครับnumber one ของเกมเลยนะครับโหดจริงๆครับสำหรับ Philipp Lahm แล้วเดี๋ยวมาดู booster ของ Lahm มันก่อนนะครับ booster นะครับก็จะเป็น cross นะครับเรื่องของการจ่ายบอลนะครับแล้ว cross เนี่ยก็จะบวกในเรื่องของส่งไกลนะครับส่งไกลปั่นโค้ง speed stamina นะครับบวกอย่างละ2นะแล้วก็ booster อันที่2นะครับผมสุ่มได้ shutdown นะครับดีมากๆนะครับ shutdown นะก็จะบวกในเรื่องของเกมรับนะครับหรือว่าจะไปบวกในเรื่องของการจ่ายบอลก็ได้ ความเร็วก็ได้ Philipp Lahm เนี่ยเป็นตัวที่อัพในเรื่องของ booster อันที่2เนี่ยขึ้น105นะครับได้หลายอย่างเลย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะสุ่มได้แบบไหนนะ แล้วก็ไอที่มันเลือกได้อะนะครับมันต้องขายนักเตะไงผมขายไม่ได้แล้วนะครับไม่มีนักเตะให้ขายนะครับแล้วก็เหลือเม็ดสุ่มเม็ดเดียวก็สุ่มได้ shutdown ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการอัพ stat นะครับการอัพ stat ของ Philipp Lahm ผมกด auto เอานะครับไม่ได้ปรับอะไรผมรู้สึกว่าการกด auto ดีที่สุดแล้วสำหรับ Philipp Lahm นะครับแล้วก็ในการยืนตำแหน่งของพี่ลามนะครับรู้สึกว่าเป็นตัวที่ยืนตำแหน่งได้หลากหลายมากๆนะครับอาจจะเป็นแบ็กซ้ายเนี่ยแบ็กขวานะครับจะเอาไปยืน DMF นะครับกลางรับกองกลางเนี่ยได้หมดเลยครับถ้าตำแหน่งไหนแบบหัวตกเนี่ยเอาพี่ลามไปยืนแทนได้หมดเลยครับโอ้โหตัวแม่งดีจริงๆครับแต่ว่าในตำแหน่งกองกลางนะครับตอนแรกเนี่ยอาจจะยืนไม่ได้เราต้องใส่ booster นะครับใส่ไอ้ไม่ใช่ booster ไอ้เพิ่มตำแหน่งนะครับใส่การยืนตำแหน่งเนี่ยเพิ่มเอานะเดี๋ยวมาดู play style กันนะครับ play style เป็น Attack Fullback นะครับก็ตอนแรกเนี่ยจะยืนแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับแล้วก็กลางรับนะครับไอ้ส่วนตำแหน่งอื่นเราต้องเพิ่มเอานะครับก็ให้แนะนำเลยเนี่ยเป็นกองกลางนะครับ ส่วนพวก RMF LMF เนี่ยก็แล้วแต่วันนะครับว่าจะเอาไหมเดี๋ยวมาดูค่าพลังกันครับค่าพลังสูงอยู่ที่105นะครับถ้าเรามี boost เม็ดที่2นะครับถ้าไม่มีก็เป็น104เท่าไอ้ร่างบาเยิร์นร่างเก่าที่เป็น boost เม็ดเดียวนะครับ ค่าพลังครับการยืนเกมรุก73นะครับคุมบอล81เลี้ยงบอล83ครองบอล88นะครับ ส่งยาว91ส่งสั้น90นะครับแล้วก็ไอ้ด้านจบสกอร์ครับแน่นอนว่ามันน้อยอยู่แล้วครับแบ็คเนาะแต่ว่ามันมีปั่นโค้งครับ Philipp Lahm ปั่นโค้งสูงที่86เลยนะครับแล้วก็ในด้านของเกมรับครับแน่นอนว่าผมใส่ shutdown นะครับ ไอ้ยืนเกมรับเนี่ย93เลยครับเข้าปะทะ90ดุดัน83แล้วก็การมีส่วนร่วมในเกมรับนะครับช่วยเกมรับก็93เช่นกันครับแล้วก็ในเรื่องของ speed นะครับ speed อยู่ที่86นะครับแล้วก็ speed ต้น94ผมใช้ชาบี้อยู่เลยเป็น95นะครับ แล้วก็ kick power ครับ86 jump 76ความแข็งแกร่ง63นะครับแล้วก็ balance 93แล้วก็ stamina ครับ อยู่ที่101เลยนะครับแล้วก็การใช้เท้าครับใช้ได้ดีทั้ง2เท้าแน่นอนครับร่างนี้ถนัด2เท้านะครับแล้วก็ไม่ว่าจะใช้ด้านไหนก็ใช้เลยนะครับการใช้เท้าเนี่ยใช้บ่อยนะครับแล้วก็ฟอร์มเนี่ยเป็น underwhelming ไม่เปลี่ยนแปลงการป้องกันอาการบาดเจ็บเป็น high นะครับเดี๋ยวมาดู skill กันนะครับ skill ของ Philipp Lahm ครับมีปั่นโค้งไกลนะครับ rising shot one touch pass turn pass จ่ายทะลุช่องนะครับ pinpoint cross edge crossing นะครับรู้อยู่แล้วว่าไอ้ pinpoint cross กับ edge crossing อยู่ด้วยกันคือเปิดแม่นโคตรๆนะครับ แล้วก็สกิลต่อมานะครับเป็น outside curler นะครับ ปั่นไซก้อยนั่นเองนะครับ ใช้ลูกไซก้อยนะ แล้วก็ interception นะครับ เพิ่มโอกาสแย่งบอลนะครับ แล้วก็สกิลกัปตันแล้วก็ fighting spirit นะครับแล้วก็ในส่วนของการเพิ่มสกิลนะครับ การเพิ่มสกิลเนี่ยผมแนะนำเป็น blocker นะครับ แล้วก็ acrobatic clean นะครับ ก็เป็นการเคลียร์บอลแบบท่าผาดโผนนะ แล้วก็ man marking นะครับ เอาไว้ประกบตัวรุกนะครับแล้วก็สกิลต่อมาเป็น double touch นะครับ ยังไงเป็นตัวรุกเนี่ยแบ็กสายรุกก็ต้องมีการเข้าปะทะ 1-1 อยู่แล้วนะครับ เอาไว้หลบ แล้วก็สกิลสุดท้ายครับ weighted pass ครับ เอาไว้เวลาจ่ายลูกยกข้ามหัวจะได้แม่นขึ้นนะครับเอาละครับ แล้วก็มาถึงช่วงรีวิวนะครับ ต้องขอพูดเลยครับว่านี่มันแบ็ก attack number one ชัดๆเลยครับ คือมันเก่งมาก มันแบบมันยืนได้หลากหลายตำแหน่ง มันเปิดแม่นนะครับ Philipp Lahm โอ้โห สุดจริงครับ เนี่ยครับ ผมเลี้ยงไปเลี้ยงไปครับ เขาคิดว่าจะตัดเข้าในหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่เปิดไปแล้วครับ โอ้โห คือเปิดไปเนี่ยกองหน้าเนี่ยได้โหม่งบ่อยมากๆนะครับจังหวะนี้ก็ดักบอลได้นะครับ เขารีบจ่ายเกินไปครับ Philipp Lahm ดักได้ แล้วก็เปิดด้วยซ้ายให้วิย่าโหม่งเข้าไปครับ โอ้โหแต่เปิดซ้ายเปิดขวานี่แม่นจริงๆครับ อันนี้เปิดซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับนี่ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่มีร่างบาเยิร์นนะครับ แต่ว่าไอ้ร่างบาเยิร์นเนี่ยก็เก่งเหมือนกัน ผมเคยเจอคนอื่นเล่นนะครับ ก็ Philipp Lahm เนี่ยเป็นแบ็คแล้วเจอแบบน่าปวดหัวน่าปวดหัวตรงที่ว่าเขายืนเกมรุกก็ดีเกมรับก็ดีนะครับ มันไม่สูญเสียอะไรเลย <laughs> คือมันไม่มีข้อเสียเลยเหรอวะ <laughs> นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของตัวเล็กมั้งที่เป็นข้อเสียนะครับเวลาลูกโหม่งเนี่ยอาจจะแพ้นิดนึงครับ แต่ว่าดูเปิดครับ เปิดด้วยซ้ายเนี่ยผมเปิดด้วยซ้ายบ่อยมากๆนะครับ เพราะว่าไอ้ฝั่งขวาเนี่ยผมมีไคลวอลเกอร์นะครับ ก็เลยเอาลามเนี่ยมายืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับ เนี่ยจังหวะนี้ครับตัดเกมได้ครับ จะรุกจะรับก็ดีไปหมดเลยครับ โอ้โหอันนี้ยอมใจฮะ จ่ายให้กับกรีซมันไปครับกรีซมันทำยังไงครับวิ่งไปก่อนครับ fake shot ไปหนึ่งทีครับ แล้วก็จ่ายให้ Philipp Lahm เปิดด้วยซ้ายโค้งๆเรียบร้อยครับ โอ้โห เปิดโคตรแม่นเลยจริงๆแล้วก็จังหวะนี้ครับผมเอาไปเล่นกองกลางครับ ก็เล่นได้ดีเหมือนกันครับ เล่นไหนก็ดีไปหมดครับ กลางรับก็รับดีครับไปเล่นกองกลางเอาไว้เชื่อมเกมอะไรอย่างนี้ก็ดีไปหมดครับ นี่ครับ จังหวะนี้ Philipp Lahm ไปไม่ได้นะครับ ก็จ่ายทะลุช่องไป แต่ว่าผมก็วิ่งติดนะครับ ไม่รู้ทำไมครับ แทนที่จะยึกยักไปนะครับ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันครับ แย่งบอลกลับมาครับ โอ้โห เล่นกองกลางนี่ไม่ว่าจะเป็นแย่งบอลเกมรุกเกมรับดีหมดนะครับ ชิง 1-2 ไปครับ แล้วก็ Philipp Lahm เปิดแม่นๆเรียบร้อยครับ โอ้โห เล่นกองกลางก็เล่นดีครับ นี่ครับพี่โดตบไหล่หนึ่งทีครับไปบุกโยซาก้าครับ จ่ายให้ปุโย จ่ายคืนให้ Philipp Lahm ครับให้ซาก้าไปไม่ได้ก็คือให้ Philipp Lahm เหมือนกันครับไม่มีช่องให้ไปก็คืนไปครับ จังหวะนี้ไลกาดเปิดให้คอตากุต้าครับ แล้วก็จ่ายให้แกเรเบล แกเรเบลไปยังไงดี Philipp Lahm ขึ้นมาตอนไหนครับเนี่ย ตอนเมื่อกี้อยู่ฝั่งขวาไม่ใช่เหรอ เนี่ยครับคือโอ้มันไม่รู้ว่ามันเก่งจริงว่ะยอมรับเลยตัดเกมก็ตัดดีนะแล้วเป็นตัวรุกที่ไม่เสียเรื่องของเกมรับอะเกมรับก็รับดีเหมือนกันครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Philipp Lahm ครับเป็นแบ็กสายรุก number one จริงๆครับอันนี้ยอมรับเลยเล่นกลางรับก็ดีนะครับกลางกองกลางก็ดี จะไปยืนซ้ายยืนขวาก็ได้เพราะว่าใช้เท้าได้ทั้ง2เท้านะครับสำหรับ Philipp Lahm ครับดีจริงๆครับแล้วก็เรื่องข้อเสียนะครับข้อเสียเนี่ยก็คือนักเตะตัวเล็กมีข้อเสียอยู่แล้วเวลาเจอตัวใหญ่ก็อาจจะเสียเหลี่ยมได้นะครับมีแค่นี้ครับข้อเสียของ Philipp Lahm ครับแต่ที่เหลือนี่ดีหมดครับอันนี้ยอมรับเลยครับก็ถ้ากดได้ก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับคุณได้ตัวที่แบบว่าเข้าขั้น OP เลย1ตัวนะครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์หรือว่ากด sub ให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับอาจจะทำช้าไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ